ทำไม่ดีจะผ่านได้ยังไง ก็แล้วแต่เขาสิคิดเนาะพี่น้อง ความคิดมันห้ามกันไม่ได้ แม่นบ่ หมู่เจ้าว่าคือยายอ่อนบ่ ยายอ่อนว่าห้ามกันบ่ได้ความคิด มื้อนี้พามาอยู่ฮ่มเย็นๆ พี่น้อง บรรยากาศดีๆ ร่มมะยม มะยมนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ AI สวัสดีคุณพี่มาร์ค สวัสดีท่านหัวหน้าใหญ่ทุกคน สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี FC สวัสดี FC สวัสดีเพื่อนๆ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาเว้าให้กันฟังว่า เพิ่นว่าจะไปเอาเสียงผู้อื่นมาใส่ คลิปสั้นคลิปยาวก็ทำทุกวัน เดี๋ยวพี่ AI เขาจะ เดี๋ยวเพิ่นหัวหน้าใหญ่เพิ่นสิตัดสินเองดอก ว่าเฮาสิได้ผ่านบ่ผ่านเนาะพี่น้อง เฮาก็ต้องใจเย็นๆ เย็นๆ ไว้ แต่ยายอ่อนลาวก็ใจเย็นๆ เย็นๆ ไว้อยู่พี่น้อง ลาวก็อยากผ่านเรียวอยู่เด้ ลาวเฮ็ดมาเป็นปีแล้วแหม โฆษณาสเต็ม ยายอ่อนผ่านแล้ว โบนัสก็ผ่านแล้ว เหลืออย่างเดียวคือเรียวนะคะ เรียวบ่ทันได้ผ่าน ก็อยากผ่าน อยากผ่านอยู่ เฮ็ดจั่งใดพี่น้อง มันก็บ่ทันได้ผ่านเนาะ สิเฮ็ดจั่งใด <laughs> ยายอ่อนลาวก็อยากผ่าน อยากผ่านอยู่ เพิ่นว่าให้เปลี่ยนคอนเทนต์แหน่ จะเฮ็ดแต่คอนเทนต์เก่าๆ หลายพะนะ โอ้ยเนาะ จะให้ข้อยไปเปลี่ยนคอนเทนต์แบบใดอีกเนาะพี่น้อง ข้อยก็คนไร่คนนา คนชาวนาชาวเขา ข้อยก็เฮ็ดเป็นแต่คอนเทนต์นา คอนเทนต์ไร่ คอนเทนต์กกไม้กกไหล ก็เบิ่งให้แหน่ คอนเทนต์นา คอนเทนต์ไร่ คอนเทนต์กกไม้กกไหล ยายอ่อนลาวก็เฮ็ดเป็นแต่แนวนี้แหละ เพราะว่าเราเป็นคนบ้านนอก เราเป็นคนบ้านนอก ไม่ใช่คนบ้านในนะคะ คอนเทนต์ดีๆ คอนเทนต์เต้น คอนเทนต์วับๆ แวบๆ ยายออนก็ไม่กล้าทำค่ะ <laughs> แม่ยายหนึ่งลาวบอกว่าเฮ็ดเลยแตกล้านแตกแสน <laughs> แตกล้านแตกแสนเด้ว่าซั่นลาวว่า มันก็สิแม่นความลาวอยู่เด้ ลาวได้เงินกินหลายแล้ว ลาวว่า คักกว่าวุฒิปริญญาเพิ่นเด้อจ้า ว่าซั่น <laughs> ไคอยู่ คันเฮือนเดียวกันร่วมมือเนาะ คันเฮือนเดียวกันร่วมมือมันไคอยู่เด้ ถ้าบ้านเดียวกันเขาบ่ร่วมมือเฮานี่ติ เฮาสิบ่หัวเปียกติ <laughs> สิเห็นแต่แก่แท้ว่า สิว่าไปเนาะ โอ้ เห็นใจตุกข่อยแหน่เด้อ พี่ AI เอ้ย พี่มาร์คเอ้ย ตุกข่อยก็เฮ็ดว่าซั่น เห็นใจคนบ้านนอกหน่อยนะคะ คนบ้านนอกบ้านนอก แต่ว่าหั้นอยากเฮ็ดนำหมู่ แม่นบ่ อยากเฮ็ดนำหมู่ อยากสร้างรายได้นำหมู่ เห็นหมู่เพิ่นได้ก็อยากได้นำเพิ่น พี่น้องเอ้ย แต่ว่าความสามารถจะว่าส่ำใดเนาะ เฮาอยากได้นำเพิ่น แม่นบ่ อยากได้ เนี่ย เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนี่ย ปล่อยอยู่เนี่ย รายได้ไม่มีก็เลยอยากหารายได้ รายได้บ่มี แต่ว่าอยากหารายได้ พอมาจุนเจือครอบครัวจักหน่อย เฮาก็อยากได้มีรายได้เนาะพี่น้อง แม่นบ่ อยากได้รายได้ เฮาก็อยากสร้างคอนเทนต์ดีๆ อยู่ แต่เฮาก็หาบ่ เฮ็ดบ่ๆ แบ๊บๆ เฮ็ดบ่เป็นพี่น้อง <laughs> คันสิไปโตนน้ำว่ายน้ำบ่เป็นเนาะ ก็เลยย้านเขาตายน้ำ <laughs> เจ้าว่าบ่ ยายอ่อนลาวเว้าอีหลีเด้ เฮ็ดบ่เป็นเนาะ คอนเทนต์แบบนี้ก็เบิ่งให้หน่อยเด้อค่ะ เบิ่งให้แหน่เด้อเพื่อนๆ จ๋า เพื่อนๆ วันนี้ยายอ่อนมาแบ่งปัน ว่ายายอ่อนเฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดบ่เป็นคือเพิ่นนั่นแหม คอนเทนต์แหม ลาวว่าแตกล้านแตกแสนอีหลีเด้ว่าซั่น คนมักนิยมแบบใดเฮาก็ต้องเฮ็ดแบบนั้นตั๊วว่าซั่น สิมาเฮ็ดแต่แนวเก่าแนวเก่าจั่งใด <laughs> ข้อยก็มีแต่แนวเก่าแนวเก่าอีหลี แม่นบ่ จั่งฟ้อนจั่งซี้ก็ไปใส่เพลงก็ว่าสงวนลิขสิทธิ์ บ่ถูก โฆษณาบ่ได้ แล้วเฮาสิไปเฮ็ดหยังคันบ่ได้โฆษณาแม่นบ่ เฮาเฮ็ดเฮาก็อยากได้โฆษณาตั๊ว หมู่เจ้าจะเฟิ่มลายตาเด้อ <laughs> เดี๋ยวนี้จะเฟิ่มลายตาเด้อ <laughs> ข้อยก็อยากได้อยู่โฆษณาก็ได้ คันบ่มีโฆษณายายอ่อนลาวก็ไปลบโลดเด้ ลบแล้วก็เฮ็ดแทนใหม่ บ่เป็นหยังดอก บ่ผิดดอกติเนาะ ทำใหม่ เพิ่นว่าลบก็บ่เป็นหยัง ว่าแต่เฮาเฮ็ดใหม่เข้าไป ถ้าเฮาบ่มีโฆษณา เฮาก็สิไปเฮ็ดหยังแม่นบ่พี่น้อง เฮาก็เฮ็ดอยากได้ เฮาอยากได้โฆษณาเด้ แม่นบ่ พุ้นล่ะ เบิ่งแต่เถียงนาข้อยแหน่ ฮ้างคือหยัง เถียงนาข้อยฮ้าง ข้อยก็บ่มีเงินซื้อใส่อยู่ <laughs> ข้อยบ่มีเงินซื้อสังกะสีใส่น่ะ เห็นบ่ ข้อยบ่มีหม่องนั่ง <laughs> ข้อยบ่มีเงินซื้อสังกะสีใส่ <laughs> ว่าสิหาคอนเทนต์ดีๆ ได้เงินแตกล้านแตกแสนคือเพิ่น พอได้เงินไปซื้ออันมุงเถียงนาแหน่ก็บ่แม่น <laughs> ก็เลยว่า โอ้ยเนาะ ผู้เพิ่นนั่น ผัวเพิ่นเฮ็ด ผัวเพิ่นเป็นผู้ถ่ายรูปให้ เพิ่นสมาดีแต่พี่น้อง เพิ่นร่วมมือกันดีเนาะ ขอบคุณนะคะ ผู้ใดเข้ามารับชมจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะจ้า